อยากพุ่งหมอไม่ให้พุ่งทุกคนมาดูการรีวิวการทำจมูกของครูหนิงกันค่ะ เป็นคนจมูกเล็กเนื้อน้อยและก็ปลายไม่ค่อยพุ่ง ครูหนิงจึงไปปรึกษาหมอมือหนึ่งของประเทศนะคะ แล้วก็ให้เขาดูแลเรื่องโหงวเฮ้งให้ด้วยเขาบอกว่าต้องเติมเนื้อทุกคน ตัดปีกนิด ตะไบหน่อยและเพิ่มเนื้อตรงปลาย อุ้มซับตามหลักโหงวเฮ้งไปซะนานอยากจะได้จมูกพุ่งๆสายฝอ หมอดันไม่ทำให้หมอบอกว่ามันไม่ละมุน อยากให้เราหน้าละมุนดูไม่ดุหมอก็เลยจัดเสริมแบบ semi open ให้จ้า เป็นการเปลี่ยนจมูกครั้งแรกในชีวิตเลยทุกคน 7 วันห้ามล้างหน้าแต่หมอบอกว่านอนตามปกติได้ให้ตั้งหมอนสูง2ใบแค่นั้นเอง ให้ดูแลเรื่องการล้างแผลและกินของที่ทำให้ไม่แสลงไม่ให้แผลอักเสบให้แผลยุบไวแห้ง 3 วันก็จะถอดเฝือกแล้วเดี๋ยวพวกเรามาดูกันนะจ๊ะ สวยไม่สวยพิมพ์มา